เอ่อเทรนด์หรือแนวโน้มของคนที่ไม่อยากจะซื้ออาวุธจากอเมริกาเนี่ยเยอะขึ้นนะ แต่คงจะไม่ใช่เลิกซื้อแบบตัดฉับไปเลย เพราะว่า ศักยภาพในการผลิตอาวุธของยุโรปเนี่ยก็ยังไม่เทียบเท่าอเมริกานะ เอาอย่างยกตัวอย่าง เอฟ สามสิบห้า เนี่ยที่มีรายงานว่าหลายประเทศในยุโรปจะเลิกไม่เอาแล้วเนี่ยอย่างฟินแลนด์ก็สั่งไปนะเยอรมนีก็สั่งไปเยอรมนีเนี่ยคุยกันหนักมากว่าจะยกเลิก เอฟ สามสิบห้า หรือเปล่าเพราะว่า เขาก็กลัวกันเนาะว่าเอาฉัน อยู่ดีๆทรัมป์บอกว่า ฉันไม่ส่ง spare part ให้เธอนะ เธอดูแลตัวเองแล้วกันแล้ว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 ใครจะไปทำ spare part ของ เอฟ สามสิบห้า ได้มันเป็นเทคโนโลยีของสหรัฐนึกออกมา แล้วมันมีประเด็นเรื่องของเทคโนโลยีบางอันอย่าง Q Switch เนี่ยที่เขาเมาส์กันว่าสามารถ disable หรือว่าทำให้เครื่องบินหยุดทำงานได้จากระยะไกลอันนี้คนก็เริ่มไม่มั่นใจ แต่ประเด็นก็คือว่าเยอรมนีก็ยังยกเลิก เอฟ สามสิบห้า ไม่ได้เพราะตอนนี้ กว่าจะสั่งเครื่องบินได้แต่ละล็อตเนี่ยมันใช้เวลาหลายปีนะกว่าเขาจะทำเสร็จกว่าจะส่งมอบเนี่ยสามปีสี่ปียกเลิกตอนนี้ใครจะผลิตให้แล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไงเพราะนั้น เสียหายน้อยที่สุดก็ก็คือกล้ำกลืนฝืนทน เอาเอาที่สั่งไว้มาใช้ก่อนแต่ว่าในอนาคตเนี่ย นะคนคงคิดหนักขึ้นว่าจะซื้อหรือเปล่าจากสหรัฐนะ เพราะว่าความไม่แน่นอนของโดนัลด์ทรัมป์นะแล้วก็พฤติกรรมที่ มีช่วงช่วงไอ้เลิกส่งอาวุธให้ยูเครนก็คือไอ้ uncertainty เนี่ยมันทำให้คนไม่แน่ใจแล้วก็แน่นอนว่ายุโรปคงจะต้องเอ่อหันมาผลิตอาวุธเองนะซึ่งก็ตอนนี้มีมีหลายอันละดูง่ายๆไปดูหุ้นบริษัทผลิตอาวุธยุโรปตอนนี้ขึ้นทุกตัวเลย